สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์ค่ำคืนวันอังคารนะจ๊ะ ไปดูลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันที่ลอนดอนสเตเดียม
Okay.
ตีสองกับอีก สิบห้า นาทีขุนค้อนเวสต์แฮมของเดวิดฮามอยฟูนะจ๊ะ จะเปิดบ้านดวลกับพรรคพลังประชาไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ของลุงแอนช์ปอเตโคกลู <laughs> ปอสเตโคกลูนะจ๊ะโดยเวสต์แฮมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะสเปอร์ชนะสามแพ้สอง
Okay.
ฟอร์มต่างกันอยู่พอสมควรจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะแต่ว่า head to head เท่ากันเปี้ยห้านัดล่าสุดที่เจอกันชนะฝั่งละสองและเสมอไปหนึ่งนัดนั่นเองนะอ้าวตัวเล่นนะจ๊ะเวสต์แฮมวันนี้เกิร์ตซูมาเดอะแมวเหมียวนะเจมส์วอร์ดพราวส์เดอะฟรีคิกนะจ๊ะแล้วก็มิเกลอันโตนิโอส่วนสเปอร์มีคริสเตียนเดอะแชมป์โลกโรเมโรนะจ๊ะตรงกลางเป็นเจมส์เดอะปาเป้าแมดิสันและศูนย์หน้ากัปตันทีมเดอะโอปป้าซุนฮึงมินนั่นเองนะคู่ที่สเปอร์บุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคฟินเฟอร์เลยแต่ถ้าเสมอ
Okay. Okay.
ไม่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์พังกันทั้งแถบซึ่งที่ดำดูแล้วโอกาสเสมอก็มีเพราะเวสต์แฮมเล่นในบ้านแต่ยังเชื่อว่าสเปอร์มีทีเด็ดจากซนฮึงมินซึ่งตอนนี้ร้อนแรงมากน่าจะพอบุกไปแล้วเบียดเบียดเวสต์แฮมเก็บสามแต้มออกมาประตูเดียวเพียงพอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ทุกช่องทางชั้นเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok เจ๊ดำ Official ไอ จี เจ๊ดำ underscore Official ก็ follow กันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะอีหอยหลอดนะแล้วก็ฝากไว้ด้วย เจ ดี Jersey สองพันยี่สิบสี่ ออกมาเรียบร้อยนะจ๊ะ
Okay.
พรีออเดอร์ได้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะผ่านทาง ไลน์แอดของเราที่ แอท เจ๊ดำ Official ก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะอ้าวพวกแกมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันกันแล้วกันนะจ๊ะอีหอยหลอดนะโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.